ค่ะวันนี้สมใจเลยเป็นพรีเซนเตอร์ช็อกโกแลตค่ะ
ใช่ค่ะ
งานนี้หน่อย
ปกติก็ชอบทานช็อกโกแลตอยู่แล้วโดยที่แบบหลายๆคนน่าจะรู้นะว่าแบบชอบกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ชอบแซวว่าพิมชอบทานช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่กองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ United Chocolate จริงๆด้วยค่ะเป็นเป็นอัลมอนด์ค่ะ
เห็นเมื่อกี้ก็เหมือนมีคำติดปากไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่อยู่ไหนอยู่ไหน United Almond อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะเป็นโฆษณาตัวที่สองก็จะใส่ชุดชุดสีขาวไม่ใช่ชุดนี้แต่ยังไม่ออก
เมื่อไหร่
ตอนถ่ายกินไปเยอะไหมคะ
ออกมาเมื่อไหร่
ก็ค่ะ
กินไปหลายแท่งหลายอันเพราะว่าต้องซ้อมหลายๆ
ทานไปเยอะ
เยอะมากค่ะระหว่างถ่ายก็ก็ตอนแรกก็แบบเออกินกินกินเข้าไปกลืนกลืนกลืนเข้าไปแล้วหลังๆเริ่มแบบอิ่มแล้ว
รอบ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังอร่อยอยู่ค่ะค่ะอืม
ค่าค่าตัวค่าเหนื่อยเยอะไหมเอ่ยเจ็ดลักอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออ
อืม
หมายถึง
ค่าตัวค่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่าพรี
ถ้าเหนื่อยได้ทำ
ก็
เซนเตอร์
พอพอสมควรนะคะพอพอในระดับของเราค่ะอืม
ปีนี้โฆษณาเยอะไหมคะคิม
ปีนี้ก็ก็ให้รอชมกันละกันนะคะให้รอดูกันว่าจะว่าจะประมาณไหน
ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่โฆษณาได้หรือเปล่า
อุ้ยยังค่ะยังค่ะมีแค่ไม่กี่ตัวเอง
มีติดต่อ
คิวยาวไปถึงปลายปีแล้วหรือยังเอ่ย
ตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องต้นรักริมรั้วกับพี่หมากเรื่องหนึ่งก่อนแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งเวลาจะจะแบ่งไปกับการเรียนซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็จะทำงานอยู่ด้วยอืม
ถือว่าตอนนี้ให้เวลากับเรื่องเรียนมากขึ้นกว่าเดิม
มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็อยากให้รีบๆจบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบเออเอาเอาตรงนี้ก่อนเพราะเราก็ไม่ได้ไม่ได้จะทิ้งการเรียนอยู่แล้วเราก็พยายามที่จะเรียนให้มันจบๆไปเพียงแต่ว่าเวลามันมันไม่มันไม่ ไม่พออะค่ะ
มีปัญหาหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะคิมมีปัญหาเรื่องเรียนหรือว่าตามทันไหม
ค่ะ <laughs> ไม่ อ่าจริงๆแล้วคือเราเคยเราเคยหยุดเอาไว้เพราะว่าย้ายย้ายบ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมาเรียนเต็มตัวแล้วค่ะ
กลัวตามไม่ทันเพื่อนๆบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็มีก็มีนะคะแบบเพื่อนๆเขาก็ไปกันไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเรื่องเรื่องการศึกษาเนี่ยคิมว่าไม่ว่าจะอายุแค่ไหนคิมว่าแค่ขอให้ได้เรียนจบก็พอแล้ว
จะมีรับงานให้น้อยลงกว่าเดิมไหมคะเพื่อที่แบบว่าทุ่มเรื่องเรียน
อืม ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนทุกวันอยู่แล้วอะค่ะก็จะเรียนเป็นบางวันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะจะเทไปกับเรื่องเรื่องเรียนด้วยแต่ว่าเรื่องผลงานก็ยังถ่ายละครอยู่ยังไม่หายไปไหน
คิมเองแบ่งเวลายังไงบ้างคะงานด้วยเรียนด้วยอย่างเงี้ย
อืม ก็ถ่ายละครสี่วันนะคะแล้วก็แล้วก็จะจะรับงานเป็นบางวัน
ผลการเรียนเป็นที่พอใจสำหรับตัวเองนะคะ
ตอนนี้อ่ะก็โอเคนะคะเราก็ต้องต้องพยายามอะค่ะเพราะยังไงก็ต้องเรียนไม่ทิ้งค่ะ
แต่คุณพ่ออยากให้จบแล้วอะไรอย่างงี้
อันนี้ปีไหนแล้วคะคิม
อะไรนะคะ
คุณพ่ออยากให้เก็บให้เยอะที่สุด
ใช่ใช่ค่ะอืม
มันมีหนังสือบางเล่มลงเกี่ยวกับเรื่องดวงของเราว่าปีนี้เป็นปีทองปีรุ่งของเรางานจะแบบ
จริงเหรอคะ
อืม
มันก็มีบางบางดวงที่บอกว่าปีนี้ไม่ดีแล้วก็ปีนี้เป็นปีชงด้วยกับปีวอกอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ชงมาสามปีแล้วซึ่งปีนั้นก็เป็นปีที่ดีที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยผ่านมาก่อนเราจะ
อืม อืม
แต่ดู
คิดว่าเป็นเป็นปีที่ดีที่สุด
แต่ดูงานก็เข้าตั้งแต่ต้นปีเนาะ
งานดีอะ <laughs> งาน ค่ะก็ก็มีเรื่อยๆค่ะ
ตัวคิมเองเชื่อเรื่องดวงหรือเรื่องอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะแต่ว่าเราก็ฟังเอาไว้ไว้เตือนตัวเองเวลาเขาแบบเตือนมาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเกณฑ์แบบ
อืม
ขับรถระวังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะฟังฟังเอาไว้เราจะได้เตือนตัวเองด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
เรื่องชง
มีไปทำอะไรแก้ชงบ้างไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะเราก็เป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วก็จะก็จะทำบุญคิมเชื่อว่าการทำบุญเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
เขาเขาเตือนอะไรเป็นพิเศษไหมคะคิมปีนี้
เป็นอะไรพิเศษไหมไม่อะค่ะแค่บอกว่าชง
แต่เขาก็บอกว่าปีนี้เงินจะเข้าปลื้มไหมเอ่ย
โอ้ยดีสิคะ <laughs> ดีสิคะก็ก็ดี
เห็น
บ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคิมที่บ้าน
บ้านเรียบร้อยอะค่ะเรียบร้อยแล้ว
กังวลเรื่องข่าวเช้าเช้าบ้างหรือเปล่าเอ่ยว่าปีนี้มันจะเกิดขึ้นเพราะเราก็ปีชงด้วยอะไรเงี้ย
ก็เอมเราก็มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยอะค่ะว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังตัวหน่อย
ค่ะชงเยอะขนาดนี้พี่เจษห่วงแค่ไหนคะ
พี่เจษเออไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะ
ไม่มีข่าวเช้าอยู่แล้วเพราะว่า พ่อแม่รู้ฝั่งนู้น สนิทกัน
ค่ะไม่รู้ <laughs> แล้วก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เราก็ทำทำตัวที่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
เห็นช่วงนี้เราผอมลงผอมลงเยอะไหมคะ
หรอคะ <laughs> ดีใจ ดีใจค่ะก็
ลดลงมาประมาณกี่โล
พยายามอยู่ไม่มันไม่ลงเลยนะคะแต่ไม่เข้าใจอาจจะนอนดึกมั้งคะมันเลยแบบ
อาจจะ firm ขึ้นป่ะ
จริงเหรอคะ
ออกกำลังกายเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย
เออไม่อะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ดูจะดีใจ
<laughs> แต่ดีใจค่ะโอเคค่ะ
สาเหตุหนึ่งเขาบอกว่ามาจากในกองต้นรักริมรั้วพี่เจษ ป้อนน้ำป้อนข้าวหนักมากค่ะ
นะใช่อาหารเยอะมากแต่เราก็แบบคุยกันเอาไว้กับพี่หมากตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องเนี้ยเราจะสวยหล่อเราจะสวยหล่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
เออ
แต่ว่าเรื่องนี้คุมน้ำหนักอะไรสุดฤทธิ์เลยไหมคะ
ได้ข่าวว่า
คุมค่ะแล้วก็ช่วยกันเตือนกันเอง
อืม
ได้ข่าวว่าจะแข่งลดน้ำหนักกันตั้งแต่เรื่องที่แล้ว
<laughs>
ใช่ค่ะซึ่งไม่ได้ผลเลย
สำเร็จหรือยังคะ
เรื่องนี้เริ่มไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ work เลยค่ะ
เรื่องนี้เริ่มหรือยัง
แต่ว่า เรื่องเรื่องนี้ก็น่าจะสองพันสิบสามแล้วเราก็คุยกันว่าเราจะช่วยกันนะแล้วครั้งนี้อะไรเงี้ยเวลาพี่หมากก็จะหยิบขนมปังอะไรขึ้นมาอ้วน
อืม อืม
บอกคนละครึ่งนะคิมไม่ไม่มันก็วางเลย <laughs> โอเคอารมณ์เสียคิมไม่แบ่งกินอะไรเงี้ย
แสดงว่าหนักแน่นไม่มีตะบะแตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เลยไม่กิน ไม่มีไม่มีค่ะ
เป็นเพราะว่าพี่เจษหามาให้กินด้วยหรือเปล่าคะมันก็เลยแบบว่าไม่ลดสักที
ด้วยอะค่ะ ด้วยด้วยเพราะว่าเราก็ถ่ายกับเมเกอร์เมเกอร์กรุ๊ปมาหลายเรื่องแล้วอะแล้วแบบอาหารดีมากตั้งแต่เรื่องปัญญาชนก้นครัวนี่ก็แบบสุดยอดเลยค่ะพี่แอนคนเขาจะแบบเวลามากองก็จะมีติดไม้ติดมือมาด้วยเราก็ต้องกิน
อืม อืม อย่างนี้ต้องบอกพี่เจษไหมคะว่าให้ลดนิดนึ งอะไรอย่างเงี้ยเออพอ
ก็ก็พยายามบอก <laughs> พยายามบอกว่าแบบเออคิมลดน้ำหนักแล้วนะคะอะไร
<laughs> ลดลดเออ อ่าแล้วเป็นไงคะเขาลดปริมาณลงบ้างไหม
ได้ผล
เออไม่อะค่ะเออนักแสดงคนอื่นด้วยอะไรอย่าง